วิธีผูกบัตร YouTrip กับ Alipay เที่ยวจีนค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม AquarTech สำหรับสาระดีๆ ที่จะนำมาเสนอให้นะคะ จีนฟรีวีซ่าแล้วงานนี้เราก็ไม่พลาดนะคะ ต้องไปเที่ยวค่ะ แต่ที่จีนเป็น cashless society ไม่ใช้เงินสดนะคะ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป Alipay มาก่อนนะคะ เช็คว่าเป็นแอปที่ถูกต้องนะคะ ดาวน์โหลดจาก Apple Store หรือว่า Google Play ค่ะทำการผูกบัตร YouTrip เข้ากับแอป Alipay นะคะ ขั้นแรกไปที่ Account แล้วก็เลือก Bank Cards ค่ะ จากนั้นมุมบนขวานะคะ เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ให้เราทำการเพิ่ม card ค่ะ เราสามารถพิมพ์หมายเลขบัตร 16 หลักนะคะ ของบัตร YouTrip ที่เราจะผูก หรือว่าเราแค่กดสแกนนะคะ เป็นรูปกล้องค่ะ พอสแกนเสร็จนะคะ เลขบัตร 16 หลักก็จะ auto fill นะคะ ใส่เข้ามาในช่องให้เราเลยอัตโนมัติไม่ต้องพิมพ์เองด้วยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใส่รายละเอียดบัตรนะคะ เขาจะถามวันหมดอายุของบัตรนะคะ เดือนแล้วก็ปีค่ะ ตามด้วยเลข CCV หลังบัตร 3 หลักค่ะ แต่ถ้าใครผูกไม่สำเร็จนะคะขึ้น Error นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่เครื่องเซตเป็นพุทธศักราชค่ะ ให้แก้เป็นคริสตศักราชนะคะสำหรับมือถือที่ใช้ iOS นะคะ ไปที่ Setting เลือก General นะคะ เราเลือก Language and Region เลื่อนลงมานะคะ เลือก Calendar ค่ะ จากนั้นให้เปลี่ยนจาก Buddhist นะคะ เป็น Gregorian ค่ะ